ธานอสแกต้องตาย
ไม่มีวันจริง
หยุดก่อน ตึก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  ข้ามีทีม
ทีมกากาของเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้ เจ้าเล็งข้าเล็งที่เจ้านั่นคนเดียว จริง เล็งที่เจ้าสองคนด้วยเหมือนกัน จริง
ปาขวาน
จริง จริง เจ้าหมอนี่ มันของเจ้า
สายฟ้า
อะไรข้าไม่ได้ ว้า ส่งมณีมา งัดลงไปที่มณีแล้วก็
ตู้ตู้ตู้
งัดมณีออกมา ติดแตง ได้มาแล้ว
ทำไมไม่เป็น
อ้า อ้า อ้า
สับแขน
ได้มาแต่ยังดีดนิ้วไม่ได้ แล้วก็หยิบมันนี้มา ย้อนเวลา
ยอ
ได้มณีกลับคืนไปแค่อย่างเดียว เอาใส่ให้เจ้านั่นแล้วเหรอ เอามา ส่งมณีมาให้ข้า
เคยพูดไปว่า
ข้าจะได้ดีดนิ้ว
หยุดก่อน ข้าเคยพูดไว้แล้วกับลูกน้องเจ้า อาคมไม่ง่ายแต่น่าจะถอดได้
ชิง ชิง
สับคอ
คอไม่ขาด งั้นมันก็จะจบไว
สายฟ้า
ชิง ชิง ชิง
สายฟ้า
ตูม ถึง ชิง
เออ
ดือ ดือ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  ดือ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  ดือ จน ถึงแม้ว่าเราจะถ่ายในเครื่องไหนมันก็เหมือนกันแหละ เพราะว่า ID เดียวกัน
เฮ้ย
อ๋อ ทู
อย่าพึ่ง
ว้าว
ดึง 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 ดึง
ไม่ชนเมื่อกี้กล้องคว่ำ ไม่เป็นไร ถ่ายต่อได้
ยานรัก ดู
เจ้าจะไม่ได้ขึ้นยาน
อย่าพึ่ง
โดยเฉพาะเจ้านี่ ที่จะไม่ได้ขึ้นยาน
สายฟ้า
ไปซะ จริง จริง
เฮ้ย ธานอสไม่ควรกระโดดสูงขนาดนี้
ข้าควรทำไง สวัสดีครับ สุดท้ายก็ต้องลาไปก่อนนะฮะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย